พ่อซื้อ Ninebot Mecha Kit มาฝากดาก้า โอ้โห ถ้าเกิดดาก้ามาเห็นเนี่ยคงจะต้องชอบแน่ๆเลย
ว้าว โอ้โห พ่อมี Ninebot Mecha Kit มาเซอร์ไพรส์ผมเหรอครับ
ใช่ พ่อซื้อ Ninebot Mecha Kit มาฝากดาก้า แล้วก็พ่อก็จะเล่นเองด้วยเนี่ยกำลังประกอบอยู่พอดีเลยดาก้า ดาก้านั่งลงสิ
ว้าว พ่อไม่เห็นบอกผมเลยอะครับ
ก็เนี่ยไงพ่อจะเซอร์ไพรส์ดาก้า โอ้โห นี่เป็นของเล่นที่แบบสนุกมากๆเลย แล้วก็พ่อกับดาก้าเนี่ยเล่นด้วยกันได้ เดี๋ยวดาก้ามาช่วยประกอบไหม
โอเคครับ
เนี่ยเกือบเสร็จแล้วอ่ะ เนี่ยพ่อประกอบตรงนี้เป็นจอยแล้วนะ
ผมกำลังอยากได้เลยอะครับ
นี่สวยไหมครับดาก้า
ว้า ว
เนี่ยยังไม่เปิดนะเดี๋ยวดาก้าช่วยพ่อนิดนึงนะ
สวยครับ โอเคครับ
ดาก้าเอากระบอกเนี่ยที่ใส่กระสุนเจลลี่เนี่ยใส่ไว้ข้างๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะเติมเจลลี่กันแล้วมาใส่ตรงเนี้ย
โอเคครับ
มันเป็นกระสุนสำหรับใส่ตรงนี้ครับดาก้า แล้วตอนที่เครื่องมันติดแล้วเราดาวน์โหลดแอปของ Ninebot เสร็จแล้วเนี่ย
อือฮึ
เราก็ใส่กระสุนลงไปในนี้ได้ แล้วก็ยิงกันลองไปใส่อีกฝั่งหนึ่งสิ
ครับ โอเคครับ ว้าว
เก่งมากครับดาก้า แล้วก็ใส่อีกอันหนึ่งโอเคดาก้าต่อจากเนี้ยนะ
ว้าว
เดี๋ยวเราจะเอาตัว Ninebot S Kids เนี่ยมาต่อกับตัว Mecha Kit แล้วมันก็จะกลายเป็นอุปกรณ์ที่เหมือนยานอวกาศเลยดาก้า
โอเคครับ ว้าว
yeah เนี่ยเราต้องต่ออย่างนี้นะ
แล้วนี่มันคืออะไรครับ
มา อันนี้มันจอยไง ใช้บังคับ Mecha Kit ได้ ดาก้าก็ขึ้นไปนั่งตรงนี้ใช่ไหมเราใช้จอยเนี่ยบังคับได้
อืม
และที่สำคัญเนี่ยที่สนุกสุดๆเนี่ยเราจะสามารถยิงกระสุนได้ กระสุนที่เป็นเยลลี่ครับดาก้ามาเดี๋ยวดาก้ายกอันนี้ให้พ่อก่อนนะ
อ๋อโอเคครับโว้ โอเคครับหนักครับหนัก
แล้วเราก็เอาเนี่ยมา หนักไหม
หนักครับ โอเคครับ
แค่นี้แหละแล้วเราก็มัดมัน
ว้าว ดูเท่มากๆเลยครับ
เนี่ยดาก้าทำงี้นะ
อือหือ
แล้วก็มัดใช่ไหม แล้วก็เอาตัวเนี้ยมากระชับตรงเนี้ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วเราสองข้าง
ว้าว
เนี่ยมีสองข้าง
นี
เจ๋งไห่มดาก้า
เก่งครับ
เนี่ยเสร็จแล้ว
ว้าว
โอเค ดาก้าลองไปเปิดข้างหลังสิ
โอเคครับ เปิดลองดูใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
โอเคครับ เปิดแล้วครับ
Hello, Commander.
นี่
ว้า ว
To your new Ninebot Mecha Kit. If you cannot connect your self-balancing
โอ้โห นี่ได้แล้วดาก้าเห็นป่ะ
โอ้ เห็นครับ
check to ensure.
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมลองนั่งนะครับ
เออเนี่ย
โอ
ง่ายมากดาก้า
้ ได้ครับ
ลอง control ดู
ว้าว ว้าว ว้าวว้าวเร็วครับเร็ว โอ้ my god เฮ้ย เลเซอร์เหมือน Star Wars เลยครับพ่อ
ใช่ใช่
โอ้ โอ้ my god
ไหนพ่อลองหน่อยดาก้าพ่อขอลองหน่อย
ครับ
ว่าผู้ใหญ่มานั่งได้เปล่า
The Mecha Kit in the Segway Ninebot.
ก็น่าจะได้นะครับ
ได้ไหม
น่าจะได้ครับ โอ้โอ้
โอ้ my god
เกือบหล่นเลยครับ
โว้
อ้าวพ่อลูกต่อกันเสร็จแล้วเหรอคะเสร็จแล้วครับ
ใช่โอ้มีแว่นด้วยลืมไป
ใช่เขามีแว่นด้วยแล้วก็กระสุนใส่ยัง
ยังไม่ได้ใส่ครับ
เหรอเดี๋ยวจะใส่กระสุนตรงนี้นะคะแม่โบไปแช่น้ำมา4 ชั่วโมง เนื้อกระสุนมันก็จะนิ่มๆนิดนึงเนาะแล้วก็วิถีมันจะต่ำก็ไม่ต้องกลัวที่จะอันตรายนะคะ
Please activate the Mecha Kit in the Segway Ninebot app.
แล้วโบว่าเราไปข้างนอกกันดีกว่า
โอเคครับงั้นไปเลยครับ
โอเคไหม โอเคไปเล่นข้างนอกกันดีกว่าค่ะ
เย้
ไป
Three, two, one, go!
นี่ดาก้าขับเก่งกับพ่อ
เอาวนกลับไปที่เดิมเลยลูก วนกลับไปที่เดิมครับ วนกลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิมเลยลูก
ทำไมดาก้าขับเก่งอ่ะ
ดาก้าขับเก่งกว่าหลุยเยอะเลยอ่ะ
นี่ดาก้า Mecha Kit เนี่ยตอนถอดออกมาเนี่ยมันมี Ninebot S Kids ด้วยเห็นไหมเราถอดมาจากตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็น Segway จิ๋วของเด็กเนี่ย Ninebot S Kids เนี่ยแล้วดาก้าก็เล่นได้แล้วเดี๋ยวพ่อจะเล่นอันนี้คือเราเล่นพร้อมๆกันได้นะครับมันเป็น2เครื่องแล้วเดี๋ยวไปดูซิว่าดาก้าจะลองเล่นได้เปล่า
ไหนลองดูสิ
โอเคครับ โอ้
ขึ้นแป๊บเดียวก็
เฮ้ย
balance ได้แล้วนะ
ก็ง่ายนะครับ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นระบบทรงตัวอัตโนมัติไงลูกขึ้นแป๊บเดียวได้เลยอ่ะ
Yeah.
เนาะ พี่น็อตขึ้นผิดด้าน
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
พี่หลุยบังคับ ดาก้าชอบเล่น Ninebot S Kids ไหม
ชอบครับ สนุกดีครับ
ใช่ไหมแล้วก็เขาบอกว่ามันมีระบบทรงตัวอัตโนมัติดาก้าขึ้นแป๊บเดียวดาก้าถึง balance ได้เลยใช่ไหมลูกที่สำคัญนะแม่ชอบที่ว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยได้มาตรฐานที่สำคัญน่ะมีระบบแจ้งเตือนอัจฉริยะถ้าเกิดเป็นโหมดถอยหลังหรือว่าดาก้าเล่นเร็วเกินไปอ่ะก็จะมีเสียงแจ้งเตือนนะ
ครับ อ๋อโอเคครับ
สีไฟตรงล้อปรับแต่งสีได้ด้วยถ้าใครชอบฟังเพลงก็เปิดเพลงได้ด้วยนะถ้าเกิดใครสนใจสั่งซื้อ Ninebot Mecha Kit กับ Ninebot S Kids นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ทาง Facebook นะคะหรือว่าที่ Line @monowheel แฟนคลับ Life of Bow นะคะก็สามารถรับส่วนลดพิเศษได้นะดูตรงคำบรรยายได้เลยค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปตอนจบ
ใส่ได้200เท่า ซื้ออะไรดีวันนี้ มีแอลกอฮอล์ด้วย ใส่แอลกอฮอล์แม่บอกอะไรไหมครับ
ไม่เอาค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ทิชชู่มาแล้วเนี่ย ลองหน่อยลองหน่อย เซกเวย์ แล้วก็เด็ดถอย
ต้องกำเลยไหมฮะ
ไม่ต้องกำเอ้ยลองกดดูก็ได้ อยากกดยิงดิยิงยิงยิง นี่ นี่ ตอนเลี้ยวก็เดินไปด้านนี้ครับ
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย